สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่อง Lucky Home Samrong TV นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นวันแรกนะคะของการเปิดขายเครื่องเสียงล็อตใหม่นะคะ มาชมด้านในกันเลยค่ะ ถ้าเป็นเครื่องเสียงของร้านเรานะคะ จะใช้ไฟ 110 หมดเลยนะคะ แต่ทางร้านนะคะมีตัวแปลงไฟให้ลูกค้าลองนะคะ ราคาก็จะติดอยู่ตามสินค้าแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้านะคะที่มองหาแอมนะคะ ที่ร้านก็มีแอมนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้ลูกค้าสามารถ test ไฟได้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นเทปนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะคะสำหรับราคานะคะ ลูกค้าสามารถต่อรองที่หน้าแคชเชียร์ได้อีกนะคะ สำหรับแอมนะคะก็จะมีหลายยี่ห้อหลายราคานะคะ แล้วแต่ลูกค้าเลือกซื้อได้นะคะ ตัวนี้นะคะก็ราคา 5,000 บาทนะคะ ส่วนตัวนี้ก็ 3,500 นะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบรุ่นไหนนะคะ สามารถเลือกซื้อได้นะคะ เรามีหลายราคา ทางร้านของเรานะคะ ก็จะมีเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะคะ แล้วก็แผ่นเสียงนะคะ ขายเหมือนกันนะคะสำหรับแผ่นเสียงนะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะที่ 300 บาทนะคะ ส่วนเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะคะ ก็จะมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 1,500 บาทนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะพาไปดูเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะคะของ Pioneer นะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะคะ เดี๋ยวลูกค้าซูมดูใกล้ๆนะคะ สภาพตามการใช้งานเลยนะคะ ลูกค้า สำหรับลูกค้านะคะที่ซื้อเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะคะ แล้วก็ไม่มีลูกตุ้มกับเข็มนะคะ สามารถสอบถามได้ที่พนักงานนะคะ ทางร้านของเราจะมีแยกไว้ต่างหากนะคะ โซนด้านนี้นะคะก็จะเป็นโซนแอมนะคะแอมกีตาร์แอมเบสนะคะ มีหมดนะคะ ลูกค้า ซูมใกล้ๆเลยค่ะ ราคานะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะที่ 1,000 บาทนะคะ ลูกค้า ในส่วนของลำโพงนะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะที่ 1,500 บาทนะคะ ลูกค้าก็จะมีหลายยี่ห้อนะคะ หลายแบรนด์เหมือนกันสำหรับลูกค้าท่านใดมองหาคีย์บอร์ดนะคะ ร้านเราก็มีนะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะที่ 1,500 บาทนะคะ ก็จะมีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์เหมือนกันนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ตามหาอิเล็กโทรนะคะ ทางร้านของเราก็มีนะคะ อันนี้จะเป็นสินค้านำเข้านะคะ จากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้าใช้ไฟ 110 เหมือนกัน ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ อยากจะลองเล่นหรือว่าอะไรนะคะ สามารถสอบถามพนักงานให้พนักงานมาเสียบตัวแปลงไฟให้ลูกค้าได้นะคะสำหรับราคานะคะ เริ่มต้นนะคะที่ 5,000 บาทนะคะ ลูกค้า ตรงนี้นะคะก็จะเป็นปลั๊กนะคะที่ทางร้านนะคะ เสียบตัวแปลงไฟเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อเครื่องเสียงนะคะ ก็สามารถมาลองไฟได้ตรงนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ตามหาวิทยุรุ่นเก่านะคะ ทางร้านของเราก็มีนะคะ ซื้อไปใช้หรือว่าซื้อไปเป็น prop ตกแต่งร้านตกแต่งร้านอาหารก็ได้นะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นพวกกองชุดนะคะ แล้วก็กระเดื่องนะคะ อันนี้นะคะทางร้านแยกขายนะคะ ลูกค้าซูมดูใกล้ๆค่ะ สำหรับสินค้าชิ้นไหนนะคะ ที่ไม่ได้ติดราคาไว้นะคะ ลูกค้าสามารถไปเรียกพนักงานที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะ มาสอบถามราคาได้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชอบเครื่องเสียงนะคะ เครื่องเล่นเทปนะคะ ก็สามารถแวะมาชมได้นะคะ ที่ Lucky Home สำโรงนะคะ วันนี้นะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทางด้านนี้นะคะก็มีมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะคะหวานหวานนะคะ อันนี้เราขายกิโลละ 25 บาทเท่านั้นนะคะ มะนาวก็มีขายนะคะมะนาวลูกใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ลูกละ 3 บาทเท่านั้นนะคะ ใหญ่มากนะคะ แล้วก็น้ำเยอะด้วย แตงโมลูกโตๆแบบนี้นะคะ ขาย 40 บาทเท่านั้นนะคะ ด้านนี้นะคะยังมีสับปะรดนะคะ หวานฉ่ำมากนะคะ อันนี้เราขายแค่ 30 บาทเท่านั้นนะคะ